เอา กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาไม่เลี้ยวเบี้ย ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะครับ ถึงเวลาเกมใหม่อีกแล้วนะครับก็คือเกม Alchemy Gold นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็แปลว่าการเล่นธาตุ การแปรผันธาตุอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆแนว magic เวทมนต์หน่อย ก็ในกลุ่มกำลังฮิตเลยนะครับเกมนี้เกมใหม่ก็แตกดีกันซะเหลือเกินนะครับ ใหม่ๆอะไรก็แตกดีหมดนะครับ เชื่อกูนะครับเพื่อนๆก็มาได้ทุน 2,000 นะครับ ก็จะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับ ก็ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแคปมาโชว์กัน ไม่รู้เล่นเกมอะไรก็อ่านกลุ่มดูก่อนนะครับ สามารถตัดสินใจในการเล่นเกมง่ายได้อย่างมากนะครับ แต่มีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ 100% นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องธรรมดาเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับมาทุน 2,000 เดี๋ยวนี้ไปสัก 30 หมุนหน่อยดูครับ bet ยี่เริ่มต้นกำลังฮิตเลยนะครับ เกมนี้ในกลุ่ม เกมใหม่ๆนะครับ ยังไงก็แตก ใหม่ๆนี้อะไรก็มันแจกอยู่แล้วนะ เกมอะไรที่พวกมึงไม่เคยเล่นก็ไปเล่นดูนะครับ ไม่เคยเล่นหรือว่าเกมใหม่โอกาสแตกนี่สูงเลย พอเล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นมาสักพักนี่ยังไงก็เฮี้ยนะ <laughs> เหมือนเกมต้นไม้เกมนั้นนะ แรกๆมาดีตอนนี้ไม่ไหวเลยดูดยับเลยอ่ะลายนี้ยังไง ก็อ่านกฎมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆขี้เกียจมาอ่านในเกม ก็รูปแบบการจ่ายเนี่ยใกล้เคียงมันจะจ่ายให้ คล้ายๆ รูปแบบการจ่ายคล้ายๆเกมไอ้มงกุฎแดงๆนะเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเกมอะไร ฟรีเกมก็3ตัว ตัวสีทองจะเปลี่ยนเป็น Y นั่นเองนะครับ รายจ่ายถือว่าโอเคเลยเกมนี้ ก็มีตัวคูณให้รอบนอกวิ่ง คูณ1คูณ2นะครับไหลไปเรื่อยๆ ลายนี้ เขาหลามตัดกับ Y 1ฟรีเกม ตัวเดียว มาหัวใจ นี่ถ้าได้ใกล้เคียงก็ไปต่อ 3 2 ไม่ได้ก็จะกลายเป็นสุ่ม เฮ้ย อ้าวเริ่มนิ่งแล้ว3 4ดอกเมื่อกี้ไม่จ่ายเลยตอนนี้อยู่ที่เบส40นะครับข้าวหลามตัดยังไง หัวใจ 32โอ้โหลาย โอ้สีทองเพียบเลย อุ้ยเอ้ย โอ้โห มันกลายเป็น120เหรอ โอ้ยเอาลงหน่อยไม่ไหว นึกว่าจะปรับไป50แล้วเนี่ยขึ้นมา120เฉยเลยโอ้ยลายนี้เต็มกระดาน Y 2คูณ3แล้ว36 108 บาท โอ้โหเมื่อกี้120โอ้เสือกกดแช่ด้วย 4-5 ดอก หล่นมาเลย800อุ้ยมา เขียวโอ้ย ติดทองด้วย2ตัว คูณ3 168ไว้อีก2หัวใจ ถ้าใกล้ๆกันจะเปลี่ยนเป็นคอมโบนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวเชื่อมก็ตัวซุ่ม มาติดทองมา2ยังไง โอ้ยไม่เชื่อมเขียวเลย โอ้ยเหลือ700โอ้โห งามไส้แล้ว ลดเบ็ดหน่อย อุ้ย2ตัวเอ้าลุ้นฟรีแล้วมาไหม ลุ้นครั้งแรกนะครับฟรีเกม โอ้ยไม่หล่น โอ้ยทำไมไม่หล่นวะ ถ้าหล่นช่วงนี้สวยเลยนะครับเหลือ500เอง มากลับมา40หน่อย ข้าวหลามตัด วายหนึ่งเขียว เขียวได้ไหมอ้าวเขียว3ตัวสวย โอ้ยไม่ได้แล้ว ฟรีเกมจะหล่นไหมเนี่ยเหลือ400เองตอนนี้ เขียว เชื่อมไหมอ้าวติดตัวทองมาด้วยสวย120ขึ้นมา500กว่า โอ้ยสีทอง3ตัวตอนนี้ โอ้วาย3ตัว โอ้โหตัวบนหายไปไหน เอาได้ต่อ สีทอง อุ้ยสีทอง3ตัว วาย2โอ้โห ชุดนี้324โอ้ยมาอีกแล้ว ทอง3วาย4โอ้โหลายนี้ยังสวย ต่อไหม วายอีก3 36โผล่อีก2มาติดมาอีกหนึ่ง โอ้ยคอมโบชุดนี้คูณ5แล้วยาวไหม โอ้โหจะเต็มช่องอยู่แล้ว เอ้ย476ตอนนี้ยังไม่หยุดอยู่ที่คูณ7พวกมึง โอ้โหไหลดีมากฟ้าอีก ฟ้ามาติดทองมาอีก2โอ้ย คอมโบดอกนี้ 2,400 แต่ตอนนี้วายยังไม่จบโอ้โหติดทองมาอีก3โอ้ยคูณ11แล้ว220วายโพอีก3หัวใจ โอ้โห โคตรมัน วายยังไม่หมด ติดสีทองมาอีก2โอ้โหหัวใจ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไหลไม่หยุดเลย เอ้ย952คูณ17ยังไม่หยุดโอ้โหตอนนี้ไหลโคตรดี ติดทองอีก2ตัวตอนนี้ เขียวหนึ่ง720คูณ20แล้ว วายอีก3โอ้โหเบรกซะแล้ว โอ้โหคอมโบชุดนี้รอบนอกวิ่ง1คูณ20โอ้โหไอสัตว์โคตรมัน super mega นะครับ 5,300 กับ 4 บาท โอ้โห free game ไม่หล่นเลย โอ้แต่รอบนอกเมื่อกี้โคตรมันพวกมึง โอ้โหไหลยาวๆถึงคูณ20โอ้เสียดายวายชุดนี้ ถ้าเชื่อมอีกนะไหลอีกนะครับโอ้วันนี้ล่อแร่ล่อแร่นะ ก็ lucky ไม่มีนะครับเกมนี้ก็เล่นมาเล่นตามในกลุ่มกันหน่อยเห็นในกลุ่มกำลังฮิตเลยนะครับเกมใหม่ Magic นะครับหรือว่าการเล่นแปรผันธาตุอะไรทำนองนี้ ตอนโอ้โหมีช่วงหนึ่งครับหล่นอยู่เหลือประมาณ 300-400 นึกว่าจะไม่รอดแล้ว ได้ชุดนี้มาพลิกมาเฉยนะครับรอบนอกวิ่ง1คูณ20 free game ไม่ต้องเลยแล้วก็ไม่หล่นให้ด้วย free game วันนี้ ตอนนี้กำไรประมาณเท่าไหร่วะประมาณ 4,000 นะครับเพื่อนๆเหลือเชื่อรอบนอกไหลดีมากๆอ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ